絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะแอมโอโรโอยครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีเข้าสู่รายการ GGwowGOTV ด้วยนะครับแล้วก็กล่าวสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม Sword Art Online Variant Showdown เองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 35 แล้ววันเองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับทางผมได้ทำการเปิดตู้เซตไอดอลเนาะก็เป็นตู้ festival 0.5 ปี part ที่ 1 นะครับผมเนาะก็เป็นตู้ไอดอลระหว่างอลิสกับชินอนนั่นเองนะครับผมเนาะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่านี่คือตู้ฉลองครบรอบ 0.5 ปีนะครับผมบอกเลยว่า เป็นตัวละครที่ status กับความสามารถคือผมบอกเลยคือกากมาก คือมันไม่ได้ถึงขั้นว่ากากท่านผู้ชมแต่มันรู้สึกว่า มันทำมาแย่ท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่าเอาเรื่อง soft skill อะแรงนะ ซึ่งเอาจริงผมลองไปดูแล้วคือตัวละครอลิสกับชินอนน่ะคือ ชัดเจนครับ มันเอาไว้เล่นกับอะไรครับ TikTok TikTok ใช่ครับ มันเอาไปเล่นใน Battle Royale ครับ เพราะอะไรรู้ไหมผมลองไปเล่นแล้วท่านผู้ชม คือคนที่มีอลิสอะโคตรได้เปรียบอะคือ skill ไม่รู้เป็น skill หรือ skill สองนะครับว่าน่าจะเป็น skill หนึ่งคือ skill หนึ่งคือนางกว้างมากๆนะครับ คือแบบคือเอามาเล่นในโหมดปกติไม่ได้นะ เอามาเล่นในโหมดอีเวนต์ไม่ได้คือตัวละครตอนนี้เหมือนเขาออกแบบไปแล้วว่าเฮ้ยตัวละครอลิสกับชินอนเนี่ยเหมาะกับ Battle Royale นะครับผมซึ่งแบบคือชัดเจนอะคือ status กากนะ แต่ soft skill อะแม่งไม่ได้กากเลยนะผมซึ่งเอาจริงพูดถึง Battle Royale ปัจจุบันผมไม่ได้เล่นทุกวันแล้วนะ คือผมเล่นแค่วันละหนึ่งครั้ง จริงๆอ่ะในใจผมไม่อยากเล่น Battle Royale ต่อนะ แต่เหตุผลที่ต้องเล่นคือผมทำ quest รายวันไง ใช่ไหมเออคือหลังจากที่เอา Battle Royale มา มันบังคับผมเล่นเว้ยแล้วทีเนี้ยผมไม่ค่อยชอบระบบ Battle Royale อ่ะคือ เอาจริงมันไม่ควรเรียกว่า Battle Royale มันควรเรียกว่า Deathmatch มากกว่า เพราะว่าขนาดท่านโต ตอนที่ผมมา live stream อีเวนต์ล่าสุดบวกกับ Battle Royale ใช่ไหมท่านโตก็มาแบบ เฮ้ยเจอผมใน live stream แบบเอ้ยกำลังเล่นอยู่ดีไอ้เหี้ยสุ่มแบบเพื่อที่แบบจะแนะนำให้ไอ้ดูว่าเอ้ยบท PVP เป็นไงเจอท่านโตเฉยเลย ซึ่งท่านโตแกก็บ่นว่าแบบโอ้โหอย่าเรียกว่า PVP อย่าเรียกว่า Battle Royale เลยคือ Deathmatch แล้ว คือแบบเวลาเล็งคือเอาจริงป่ะขออนุญาตนะ คือถ้าเกิดใครที่เล่นก็คงรู้อยู่นะครับว่า เล็งบ้านป้างเล็งไงวะคือเล็งแบบเล็งอากาศ แล้วเวลาฟันทีนึงคือฟันไม่โดนนะแล้วบางทีเวลาฟันปุ๊บเกมแม่ง bug แดก แล้วทีเนี้ยเวลาจะขึ้นที่หนึ่งผมบอกเลยขึ้นยากมากสลับนะสลับตัวผมนะ คือพวกที่ขึ้นได้นี่แบบโทรศัพท์มึงต้องเล็งแรงจริงๆอะนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับว่าใครที่แบบไม่ได้เล่นจริงจังอย่าหาเล่นเลยอีเวนต์เฮียเนี่ย Battle Royale คือเป็นโหมดที่ผมบอกเลยไร้ค่า จริงๆแบบ เอาจริงปะถ้าจะเล่นอ่ะถ้าผู้ชมเล่นแค่อีเวนต์ดีกว่า คือถ้าเกิดเล่นแบบ Battle Royale อะเสียเวลาชีวิตอีกไง คือแบบกว่าจะขึ้น rank เป็น rank นู้น rank นั้น rank นี้ คือแบบถ้าเกิดการที่คุณจะขึ้น rank คุณต้องอยู่ที่1ไม่ก็2ถึงจะขึ้น rank ได้ ซึ่งแบบเป็นอะไรที่เสียเวลามาก ซึ่งแน่นอนว่า Battle Royale ผมไม่ได้คาดหวังกับอีเวนต์มันอยู่แล้ว ผมก็แค่มานั่งเล่นเฉยๆ แพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะครับ ส่วนไอ้พวกที่แบบ เฮ้ย จริงจัง gaming แล้วแต่ แต่เอาจริงกูแค่จะบอกว่าเป็นโหมดที่ผมบอกเลยโคตรขยะขยะขยะมากคือแล้วคือเอาจริงความเสถียรของโหมด Battle Royale ไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยคือเล็งเหี้ยอะไรวะถามจริงแบบเนี่ยขนาดท่านโตยังบ่นเลย นะครับเอาจริงหลังจากที่ผมเล่นผมเอาจริงปะรู้เลยว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ขออนุญาตบ่น Battle Royale หน่อยแล้วกันแม่งไม่ไหวจริงๆว่ะ <laughs> คือเป็นโหมดที่แบบคือกะแล้วว่าอย่างไรมามันก็ไม่โอเคสุดท้ายแล้วมันก็ไม่โอเคจริงๆแหละ นะครับผมเนาะอ่ะโอเคก็วันนี้นะครับทางผมก็จะมาทำการเปิดตู้อันนี้ละกันคือฉลองครบรอบ 0.5 เขาดาวเหมือนเดิมนะครับผมเนื่องจากว่าทางผมเนี่ย ยังไม่ได้เลยแล้วด้วยความที่ว่าตอนนี้ทางผมยังมีความมุ่งมั่นกับไอ้เจ้าคิริโตะ skin เคี้ยนี่อยู่นะครับผมเอาจริงๆผมไม่รู้เพราะทำไมคือมันสวยเว้ยซึ่งหลักๆอ่ะที่ผมมาเปิดไม่ใช่นะวันนี้เป็นวันเกิดของคนคนหนึ่งที่ Sword Art Online Variant Showdown เขาแจก ability นะเว้ยซึ่งสำหรับวันเกิดของคนคนนี้มีชื่อว่า Zeliska เน่งนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เคยตามตระกูลเกม Sword Art Online จะคงรู้อยู่นะครับว่าคนที่ชื่อ Zeliska เนี่ยมาจาก Sword Art Online Fatal Bullet ใครที่เคยเล่นก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่เล่นช่วงแรกๆจะเห็นอยู่ว่าเป็น เจ๊ผมสีเทาๆสูงๆหน่อยที่แบบเราเจอแบบแรกให้เราปิ๊งนานนั่นแหละครับ Zeliska นั่นเองนะครับผมเนาะก็แจก ability เหมือนเดิมนะผมแสดงว่า ต่อไปนี้นะผมถ้าเกิดว่าตัวละครไหนอะยังไม่มีตัวตนในเกมนี้นะก็น่าจะแจก ability อาจจะอย่างน้อยเกมมันก็ใจดีอย่างหนึ่งคืออาจแจก ability ขั้นต่ำสัก3ใบก็คืออย่างน้อยได้ปลดแค่ประมาณ2ดาว นะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันก่อนเลยละกันนะครับว่าถ้าเกิดเป็นเวล3เวลอันนี้คือผมยังไม่ได้เอาเวลนะเวล1เวล1เวล1ไม่มีอัพอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเนาะก็ชื่อการมีชื่อว่าสู่ปาร์ตี้น่าตื่นเต้นนะครับผมความสามารถก็คือความต้านทานธาตุไฟบวก 30% เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้แล้วก็ต่อมาก็คือความต้านทานสถานะผิดปกติชะงักบวก 50% เฮ้ย การนี้ดีนะต้านไฟและต้านสถานะชะงักด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยถือว่าดีนะส่วน สถานะเสริมนะผมก็จะมีบวกเลือด200นะครับแล้วก็เพิ่มเกราะ200เองนะครับผมเนาะก็เฮ้ยถือว่าเป็นการ์ดที่ใช้ได้นะเอาจริงๆการ์ดบางใบที่มันแจกในฐานะมันเกิดบางใบเก่งนะเช่นไอ้เจ้าการ์ดน้องต่ายเนี่ย เนี่ยจะ alternative มันเกลไลน์เนี่ยการนี้ก็เก่งการนี้แบบเก่งเก่งมากเก่งสุดๆไปเลยนะครับผมเนาะก็ถือว่า การวันเกิดเซตรอบนี้ถือว่าไม่แพ้เช่นกันนะก็ยังเก่งเหมือนเดิมแน่นอนนะครับว่าสำหรับใครที่กำลังเล่นอยู่ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยละกันนะผมสำหรับของฟรีนะก็แจก ability เซริสกาเองนะครับผมส่วนวันที่ผมไม่แน่ใจนะผมยังไม่ได้ดูเลยว่ามันแจกถึงวันไหนนะครับผมเนาะอ่ะโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่กาชาฉลองครบรอบ 0.5 ปีเขาดาวคิโตะ and อาร์เซนอลเองนั้นก็ไปครับ เออใช่ผมลืมพูดเลยก็ Happy Birthday เซอาคุณ Zeliska ด้วยละกัน อันนี้ผมลืมพูดเลยลืมไปว่าวันนี้เป็นวันเกิดของ Zeliska ก็เอาเป็นว่า Happy Birthday ซี เนี่ยผมลืมชื่อนานนะแล้วประเด็นคือบางที อันนี้ต้องขออภัยด้วยบางทีลิ้นพันก็ sorry sorry ด้วยกันเอาเป็นว่าสุขสันต์วันเกิดหรือ Happy Birthday คุณ Zeliska จาก Sword Art Online Fatal Bullet ด้วยละกันเนาะก็ Happy Birthday ด้วยเนาะอ่ะโอเค ก็ด้วยความที่ว่า ทางผมนี่ยังมีแรงจูงใจเปิดอยู่นะสำหรับคิริโตะ and อาร์เซนอลฉลองครบรอบ 0.5 ปีเขาดาว เหตุผลที่อยากได้ครับ ชุดมันเท่ครับท่านผู้ชม ชุดมันเท่ครับ แล้วทีเนี้ยผมมาอยากได้คิริโตะสุดเพราะว่า คือผมชอบ skill ที่หนึ่ง ที่มันแบบหมุนเบเบแล้วก็ฟาดลงแบบเฮ้ยมันดูเท่แล้วก็อาสนะก็น่าเก็บเหมือนกันเพราะว่า เอาจริงๆเหมือนรู้สึกว่าความสามารถนางไม่มีแต่ว่า skill นางเหมือนได้ข่าวว่า skill นางมันค่อนข้างตีแรงแล้วก็หาพุ่งหาศัตรูได้เลยเลยมานี้นะครับผมเนาะอ่ะก็หลักๆก็น่าจะเปิดประมาณสัก2 step ละกันนะครับผมส่วน ability ค่อยว่ากัน <laughs> นะครับผมเปิดส่วน ability ค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยหา live stream แล้วก็ค่อยฟาร์มเพชรใหม่ก็ได้มันเพชรมันหาไม่ยากหรอก จริงๆ ถ้าเกิด story ยังอยู่นะ ย้ำนะว่าถ้าเกิด story ยังอยู่ก็คือเพชรหาไม่ยากหรอกนะครับผมเนาะอ่ะโอเคมาเดี๋ยวจะมีการเปิด premium ticket คูณ10ด้วยนะ ลืมบอกเลยนะครับผมพอดีมีตั๋วอยู่นะ ก็เพิ่งได้มาเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้นะผมพังผมได้ไปเปิด event ticket มาก็ได้ตัวละครน้องไลล่าจังมานะครับผมก็เมื่อวานนี้เลยก็คือเปิดแบบใบเดียว ก็น่าจะเปิดใบสุดท้ายของประมาณ 5 ใบก็ถือว่าดวงดีอยู่ ก็ไม่รู้ว่าดวงผมจะยังสถิตอยู่ไหม ส่วนตู้ไอดอลตามที่บอก ผมทิ้งเลยนะก็คือแบบ ความสามารถแม่งไม่ดี คือเอาง่ายๆความสามารถมีอยู่คนเดียวคืออลิสซึ่งเอาจริงๆความสามารถติดตัว ส่วนมากมันควรมี2 skill แต่กลายเป็นว่าอลิสครับ มีแค่ skill ติดตัวคือ skill เดียว เท่านั้น มีแค่สถานะเดียวก็คือชา แล้วประเด็นคือสถานะ มีแค่ skill เดียวปกติควรมี2 skill อะไรวะเนี่ย คือหลังๆนี่แม่งขายตัวละครบางตัวละครแม่งวันเล่นโจดาวแม่งขายตัวละครแปลกมากเลยเอาจริงๆขอบ่นเลยคือบางทีเวลาขาย ตัวละครแบบมึงชอบขายอะไรที่มันแปลกๆว่ะเอาจริง <laughs> ขออภัยที่คลิปนี้อาจจะพูดยาวๆหน่อยเนาะอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยละกันนี่อันนี้ผมมี premium ticket ด้วยนะ นี่อ่ะ อันนี้ผมยอมลงทุนเปิดประมาณ2 step เลยเพราะว่าผมอยากได้การันตี SSR พอดีว่า อยากรู้ว่าดวงผมจะยังอยู่ไหมอันนี้ผมยอมเลยยอมเปิดเพราะว่าในใจผมอยากได้จริงแต่บอกก่อนนะครับว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะเปิดตู้นี้แล้วเพราะว่าหลังจากนี้ผมจะรอเปิดตู้ใหม่แบบรวยๆนะก็คืออาจจะไม่มีการเปิดตู้ย้อนหลังแล้วนะครับผมเนาะก็ตามนั้นแหละนะครับผมก็คงรู้อยู่ว่าเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้โบนัสแล้วไงแล้วเพราะฉะนั้นก็เปิดแบบเอาที่อยากได้ละกันถ้าเกิดได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะอ่ะโอเคท่านั้นก็ไปครับผม let's go ครับ นี่ไงพออยู่ เหลือประมาณ50เพชรพอดี <laughs> มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าดวงเราจะยังอยู่ไหม นะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูป้ายอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าเราจะได้ป้ายอะไรสำหรับ step ที่1เนาะ ได้อีโชทาของผม แน่นอนว่าตอนนี้มันมีระบบใหม่คือระบบ skip ใช่ไหมแน่นอนว่าเราจะไม่ skip เลยขาดเพราะถ้าเกิดว่าเรา skip ปุ๊บมัน skip ทีเดียวเลยไง เพราะฉะนั้นเพื่อความแน่ใจเราดูแอนิเมชันดีกว่า ดาบทองเฮ้อะขอร้อง สีฟ้ายังมันชอบเกลือตลอดเลยอ่ะน่าจะเกลือน่าจะเกลือ เรียบร้อย <laughs> ครับไม่ว่ากันไม่ว่ากันไม่ว่ากันเพราะว่าผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วสำหรับ ตู้นี้นะ ก็เปิดขำๆละกันเพราะว่าคือหลักๆที่ผลที่ผมมาเปิดด้วยความที่ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเซริสกาเนี่ยใช่ปะล่ะก็เลยว่าต้องมา หาตู้อะไรมา survey หน่อยเพื่อที่จะได้พูดถึงวันเกิดของ คุณเซริสกาว่าเฮ้ยวันนี้วันเกิดของนางนะแล้วก็เอ้ยมี ability แจกนะว่าความสามารถเป็นไงด้วยความที่ว่าผมเป็นคนที่ทำคลิปกาชาเนาะก็เลยแบบบางทีก็ต้องลงทุนเพื่อที่จะได้ทำคลิปมาอธิบายแทนเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาอธิบายแบบเขากับธรรมดาไปเดี๋ยวไม่มีคนดู อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอ่ะต่อไปครับผมการันตี SSR 1ใบนะครับ อันนี้สุ่มนะ ว่าเราจะได้ ability หรือตัวละครเฮ้ย ได้ตัวละครครบ50ตัว ใช่เปล่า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  ตัวละครต้องมาแล้วป่ะ อ่ะรอดูป้ายเหมือนเดิมไม่พูดมากทำเพลงครับผมไปครับ Variant Showdown นะครับผม แต่ที่บอก ถ้าได้ไปวาเลียมไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเฮ้ยของเดียวอย่า เฮ้ยเอาจริงปะ ขออย่างเดียวผมกราบแหละอย่าเหมือนตอนนั้นได้ไหมที่แบบได้ damage 3 ล้านแล้วแบบ ผมขอร้องนะผมขอร้องนะครับคุณคิริโตะ อย่าให้เหมือนกับตู้ที่แล้ว นะครับ ไอ้ตู้ไอดอลอ่ะที่ผมเปิดอ่ะได้ damage 3 ล้านแล้วสิ่งที่ผมได้คือ liability 3 ใบ เพราะฉะนั้นกราบ1กราบ2กราบ3คุณคิริโตะผมขอร้อง ดาบแตก กูว่าแล้ว อยากให้อาเซนะมาช่วยอ่ะ อย่างน้อย damage 2 ล้าน up อ่ะแต่มันจะ3 ล้านหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ปุ้ม500,000ปุ้ม น่าจะ2 ล้าน ดูทรงแล้วน่าจะ2 ล้าน2 ล้าน2 ล้าน damage ท่านผู้ชมตัวสรุปได้2 ล้านนะ ไว้ได้ อยากให้อาสนะมาช่วยมากกว่าเอาจริงถ้าอาสนะ3 ล้าน up เลย ปุ่ม2,400,000นะครับผมได้ SSR 2 ใบนะ ขออย่างเดียวอย่าเหลี่ยมนะกูเจ็บมาเยอะไรเหี้ย คือรู้ว่าได้ SR 2 ตัวแต่ขออย่างเดียวตัว ไอตัวละครที่กูได้อย่าเหลี่ยม นะฮะ อย่าเหลี่ยมขอร้องโดยเฉพาะคนที่ชื่อซีริก้าอย่ามา เดี๋ยวผมจะพยายามไม่มองนะ อ๋อยัง อันนี้สีทองอันนี้สีทอง ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง ยังอีกเหรอวะ ลุ้นว่ะลุ้นลุ้นลุ้น เอ้ยอลิส เฮ้ยยังไม่เคยยิงยังไม่เคยยิงยังไม่เคยมีได้อยู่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  อ่ะ อย่างน้อยมันก็ฟังกูก็คือ เอาตัวอะไรมาก็ได้ขออย่าซ้ำก็พอ ไอ้เหี้ยอะไรล่ะ <laughs> แล้วประเด็นคือผมได้แล้ว <laughs> คือรู้เลยปะผมได้แล้ว <laughs> โอเคก็สำหรับ step ที่2นะผมเราได้อลิสกับไลล่าครับท่านผู้ชมโอ้ เฮ้ยถือว่าไม่เกลือนะไม่เกลือไม่เกลือไม่เกลือคือไลล่าที่ผมดีใจเพราะว่าอย่างน้อยนางได้เพิ่มดาวแล้ว เป็นตัวธาตุไฟที่รู้สึกว่าตอนนี้เป็นตัวละครธาตุไฟที่เก่งที่สุดแล้ว นะครับผมบวกกับได้อลิสมานี่ก็เหมาะกับตัวละครสาย Battle Royale สักทีแต่ว่า ตอนนี้น่าจะเอายังมาเล่นไม่ได้เพราะว่ามันโบนัสธาตุน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวแคปแป๊บหนึ่งนะครับ คือใจจริงอ่ะอยากให้ออก ธาตุลมมากกว่าแต่ก็เอาเป็นว่า ดีกว่าออกตัวละครที่มีชื่อว่าซีดิก้าละกันเพราะว่าตัวละครตอนนั้นคือผมบอกเลยว่า คือ น้องมันเก่งอยู่นะแต่เขารู้สึกผมแบบ ตัวขยะ <laughs> รู้สึกผมแบบมึงคือตัวขยะคือแบบมึงมาทำไมไอ้เหี้ย แต่ถือว่าดวงผมก็ยังดีอยู่นะเพราะว่าไม่เหมือนกับตู้ไอดอลที่แบบกูเปิดประมาณ2 step ใช่ไหมไอ้เหี้ยออก ability 3ใบไอ้เวน <laughs> คือแบบอะไรจะดวงสวยขนาดนั้นวะ อ่ะมาครับตามที่บอกเดี๋ยวจะมีเปิด Premium Ticket อีกประมาณ3ใบแล้วก็ Premium Ticket คูณ10อีก1ใบนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะถ้างั้นก็เดี๋ยว skip time-lapse เลยครับผมไปครับ ใบที่1นะครับ Ability Lisbeth ต่อไปใบที่2ใบที่2ครับ เอาตัวละครซิลิก้ามาแล้วผมต่อไปใบที่3ครับผม ใบที่3ครับผม โอเคก็สำหรับ Premium Ticket 3ใบก็เกินแดดเอาจริงผมก็กะแล้วว่าอย่างไงมันก็เกินเพราะว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบเรื่อง rate นะรู้สึกว่า ตัวที่เป็น Event Ticket อะ rate จะเยอะกว่า Premium Ticket หลายเท่าเลยนะครับผมเนาะอ่ะต่อไปท่านที่บอกครับเดี๋ยวเราจะไปเปิด Premium Ticket คูณ10กันต่อเลยละกันเนาะโอเคตอนนั้นก็ไปครับ ไปกันต่อครับ ใบนี้ก็ ถ้าออก ไลล่าก็ยิ่งดีนะ ถ้าออกไลล่าก็โอเคนะได้เพิ่มดาว เพราะตอนที่บอกแหละเพราะว่าธรรมดาธาตุไฟตัวตอนนี้ธาตุไฟไลล่า ตอนนี้คือเป็นตัวที่รู้สึกว่า OP ที่สุดแล้วทั้งซอส skill ทั้งการฟันเลยมันเป็นตัวละครที่รู้สึกว่า OP ที่สุดแล้ว นะครับผมเนาะเอาจริงเอาอันนี้ผมไม่ได้โม้นะแต่ว่าไลล่ามัน OP จริงเว้ยมึง เอ๊ะทำไมรถน้ำแข็งขอจอดทั้งคู่วะ อีโชทามีเยอะโอ้ เกลือ ฮะ ไม่เหลืออะไรเลย อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับการเปิดกาชานะครับผมสำหรับตู้ เขาดาวฉลองครบรอบ 0.5 ปี ก็เรียกได้ว่าดวงดีอยู่นะครับผมก็ได้ทัดไฟ 2 ตัวเลย จริงๆจะดีมากถ้าเกิดผมเพิ่งได้ตัวนางนะ <laughs> จะดีกว่านี้ถ้าเกิดผมเพิ่งได้มานะครับผมเนาะเอาจริงผมก็ดีใจที่ได้ไลล่าจากมาเพราะว่า ID หลักผมไม่เคยมีนะ ก็ถือว่า เริ่มต้น ID น้องชายก็ ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดีนะครับผมสำหรับไลล่านะครับผมประเด็นคือยังไม่ได้ปั้นเลยแต่ว่าที่บอกแหละใครที่มีไลล่าผมบอกเลยควรปั้นด่วนๆเพราะเป็นตัวละครธาตุไฟที่เก่งที่สุดแล้วตอนนี้นะครับผมเนาะอ่ะโอเคท่านั้นก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะผมเนาะก็อ่ะก็คาดว่าน่าจะเจอกันอีกทีคือตู้ability ใช่ไหมเขาดาวไม่ใช่เป็นตู้ ability 0.5 ปี part 1นะครับผมเนาะอ่ะท่านั้นก็ เจอกันอีกทีตู้ ability ละกันเนาะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ลงตู้นี้ไปก่อนละกันเพื่อที่จะมาบอกว่าเออเฮ้ยวันนี้เป็นวันเกิดของคุณ Zeliska นะนะครับผมเนาะอ่ะท่านั้นก็ไปละบ๊ายบายครับขออภัยที่คลิปยาวหน่อยเนาะ sorry sorry ละกันนะครับผมนั้นก็ไปละบ๊ายบายครับ
祈って精一杯頑張ったってなかかぬ個性ネット性聞きたくないよ。